Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
และยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์ชวนชัยช่อง Super Model Network นะครับแล้วก็คุณกิฟเก๋เช่นเดียวกันนะครับวันนี้นะครับพี่ชาตรีนะครับประธานสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยอยู่ข้างๆเรา วันนี้การจัดงานยอดเยี่ยมมากครับแล้วก็นะครับจัด 2 งานเข้ามาร่วมกันนะครับอันประกอบไปด้วยงานตุ๊กตาทองนะครับแล้วก็งานเมขลา
ครับ ครับ
ซึ่งไม่ค่อยเกิดขึ้นนักพี่ชาตรีครับทำไมถึงจัด 2 งานรวมกันครับ
ตุ๊กตาทองเมขลาเคยจัดครั้งหนึ่งนะฮะที่จังหวัดพัทยานะฮะจังหวัดชลบุรีพัทยานะครับ
ครับ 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 ครับ
แต่ก็หายหน้าไป2 ปี
ครับ
นะฮะและมีจัดที่สยามพารากอนทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็หายหน้าไป3 ปีนะฮะตอนนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เราเองเราถือว่าปีนี้เป็นปี เฉลิมพระเกียรตินะฮะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว86
ครับ
พรรษา
ครับ
รางวัลที่เราได้รับ
ครับ
นะฮะเป็นรางวัลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ซึ่งเป็นรางวัลพระราชทานนะฮะเป็นรางวัลตุ๊กตาทอง
นะครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรารำลึกนึกถึงพระกรุณามหาธิคุณของท่าน
ครับ
ที่ท่านเนี่ยส่งเสริมพวกศิลปิน
ครับ
ทุกแขนงนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในด้านของภาพยนตร์ก็ท่านก็ได้มอบรางวัลตุ๊กตาทองให้เรา
ครับ
เราก็รักษากันมาถึงปัจจุบันเนี่ยสมาคม50 กว่าปีแต่ว่าจัดครั้งนี้ครั้งที่29นะครับ
29 ครั้งแล้วครับนะครับ
ครับ 29 ครั้งเพราะว่ามันมีเหตุนะฮะ
ครับ ครับ
บางครั้งก็อาจจะเกิดปัญหาบ้านเมืองปัญหาต่างๆมันมีเหตุเราก็เลยหยุดชะงักไป
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง โทษครับปัจจุบันเราก็ ปีนี้เราก็ต้องการที่จะฟื้นฟูขึ้นมา
อืมครับ
เพื่อเฉลิมฉลอง
ครับ
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
โดยจัดเป็นโครงการใต้คอนเซปต์ว่า อัครศิลปินแห่งชาติ
อัครศิลปินแห่งชาติครับ
อัครศิลปินแห่งชาติครับผม
ครับ
ซึ่งพระองค์ท่านก็เหมือนกับบิดาศิลปินแห่งชาติอยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นรางวัลตุ๊กตาทองเนี่ยปีนี้เนี่ยเราก็
ครับ
จะเริ่มแจกก่อนนะฮะครั้งแรกนะฮะแล้วก็ไล่ลงมาเป็นเมขลา
ครับ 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 ครับ
ครับเมขลาก็ไล่มาเมขลานี่มันเกี่ยวกับละคร
ครับ นะครับทางด้านทีวีครับใช่ครับ
พวกรายการของทีวี อิสระฟรีทีวีทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนในด้านของตุ๊กตาทองนี่เกี่ยวกับภาพยนตร์อย่างเดียวเรารู้
ภาพยนตร์ครับ
เป็นอุตสาหกรรมภาพยนตร์ที่
ครับ
เรา ได้รับความกรุณาจากพระบาทเจ้าอยู่หัวในการสนับสนุนส่งเสริมให้เป็นภาคอุตสาหกรรมเพื่อที่จะส่งออกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะครับพี่ชาตรีนะครับอุตสาหกรรมบันเทิงเมืองไทยเนี่ยมันโตโตโตขึ้นนับวันนับคืนโตขึ้น
ครับ ครับ
นะครับในฐานะนะครับประธานสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับคาดหวังนะครับที่จะให้อุตสาหกรรมบันเทิงของเมืองไทยโตไปถึงไหนครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามีโอกาสนะฮะ
ครับ
ภาพยนตร์ไทยเนี่ยคือจริงๆรางวัลของตุ๊กตาทองเนี่ยมันเป็นรางวัลที่เฉพาะเป็นภาพยนตร์ไทยเท่านั้นเองแต่อย่าง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราจะขยายงานไปสู่ต่างประเทศนะฮะและประเทศเราก็ต้องมีการ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า ติดต่อกัน
ติดต่อ
นะฮะเพราะว่าจริงๆสมาคมเนี่ยก็ยังอยู่ในอาเซียนนะฮะเป็นสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย คือผมเป็นหนึ่งในองค์กรของสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยนะฮะซึ่ง มันจะรวมอยู่ที่อาเซียนมีทั้งลาวมีทั้งพม่ามีทั้งไทยมีทั้งเขมรรวมอยู่ในอาเซียนนี้ด้วยกันซึ่งตรงนี้เราเองเรายังไม่ได้เคยหารือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของพวก บันเทิงนักมีแต่เรื่องทางด้านของการ สังคมอะไรต่างๆนะฮะแลกเปลี่ยนอะไรเกษตรอะไรต่างๆนะในสื่อที่เราประชุมกันทุกปีนะครับ ถ้ามีโอกาส ก็คงจะต้องจับมานั่งเข่าคุยกันในด้านของเส้นทางบันเทิงเส้นทางภาพยนตร์ซึ่งจะ มีแนวโน้มที่จะ รวมกันเป็นอาเซียนซึ่งมันก็ต้อง
ซึ่งมันเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากเลยครับพี่ชาตรี
ซึ่งบางทีเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาก็มีนะฮะหนังอินเดียเขาก็ส่งรายละเอียดมาให้เราว่าตอนนี้หนังอินเดียเนี่ยมีทำอะไรบ้างใหญ่โตมาก
นี่ขนาดไหน
อุตสาหกรรมหนังอินเดียนี่ใหญ่ที่สุด อินเดียใหญ่ที่สุดนะฮะในโลก
เราเรียกว่าบอลลีวูดเลยครับ
ฮอลลีวูดก็ยังสู้ไม่ได้นะถ้าพูดถึงว่า ถ้าอินเดียนะฮะอินเดียเนี่ยมันเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วฮอลลีวูดที่ผมไปเที่ยวนี่ฮอลลีวูดก็ไป LA มาก็ไปดูสถานที่มาก็เพื่อที่จะเตรียมตัวพัฒนา
นะครับ
นะฮะในแง่ของการที่จะ contact กับต่างประเทศแล้วก็ผลักดันให้เป็นอุตสาหกรรมให้ได้
ครับเราดีใจนะครับที่เรานี่มีนะครับพี่ชาตรีนะครับประธานสมาพันธ์นะครับผู้สื่อข่าวนะครับแห่งประเทศไทยนอกจากนั้นท่านยังมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและพร้อมที่จะผลักดันอุตสาหกรรมบันเทิงเมืองไทยให้ก้าวไกลสู่สากลหวังว่าพี่ชาตรีนะครับคงให้เกียรติมาร่วมกับรายการของ Super Model Network กับผมกีรติอนันต์สวนชัยนะครับและก็
ฉันกิ๊บเก๋ค่ะ
นะครับวันนี้ขอสวัสดีพี่ชาตรีไปก่อนครับ
ขอบคุณนะฮะ
ครับได้ครับ
อยากให้เนี่ยนะเราเรียนเชิญ สมาชิกที่ดู รายการของคุณอยู่นี่นะฮะอยากได้บัตรบอกคุณกีรติมาหรือบอกคุณเก๋มา
โอ้โหข่าวดีน้องๆนะครับรีบๆโทรมาเลยนะ
ขอมากี่ใบบอกนะฮะเดี๋ยวผมแจกให้ก่อน
จัดให้ครับ
จัดให้ก่อนสำหรับคุณกีรตินะครับ
วันที่4นะครับนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500